สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาววันสร้างตัวเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามากินข้าว มื้อนี้มีผัดชิ้น แล้วก็ตำบักม่วงใส่ปลาย่างจ้า น่ากินบ่ค่ะ บ่เคยกินดอก หากสิลองกินเบิ่งค่ะ ญาติเฮ็ดให้ มากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆ กับข้าว แล้วก็มีอาหารว่าง บักทุเรียนจ้า นี่เลยจ้า ทุเรียน หอมๆ เลยจ้า มากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ เลยจ้า คลิปกะสั้น เฮ็ดโดนบ่ได้จ้า จะหมดเวลาก่อน ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ